ผมว่านะฮะ โลกใบนี้ โลกที่เราอยู่อาศัยทุกวันเนี่ยฮะ มันก็แปลกนะฮะ คนที่รักกลับดันไม่รักเรา คนที่เรารัก กลับดันไม่สนใจเราซะงั้น เหมือนกับโลกที่เปลี่ยนไปทุกวันฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝน ฟ้า อากาศ ดิน น้ำ ลมไฟ ทุกอย่างมันคือส่วนประกอบของ ที่อยู่รอบตัวเรา ในวันหนึ่งถ้าเกิดว่าผมพลั้งพลาด หรือว่าเกิดหายไป แต่สุดท้าย ผมก็ยังคำนึงถึงว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมันคืออะไร สิ่งที่ผมทำนั้นถูกไหม บางครั้งผมก็อยากจะย้อนถามตัวเองว่า ทำไปเพื่ออะไร เอาเป็นว่า <laughs> มันอดใจไม่ไหวอีกแล้ว บอกแล้วว่าจะเปิดเข้ามา 6,000 เพชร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  มาฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงกาชาพาเกลือนะฮะวันนี้ไม่ต้องปรีปไรฮะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ บางคนอาจจะถามว่าทำไมพี่ไม่เก็บตังค์ไว้เผื่อ challenge หน่อยแล้วไม่ เรื่องนี้มันจะไม่จบแค่นี้ผมไม่ได้ผมก็ไม่ยอมนะฮะผมจะไม่ยอมเป็นคนที่เกลือคนเดียวแน่นอน เพราะฉะนั้น คุณก็รู้จักผมผมก็รู้จักคุณ จะเหลืออะไรนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะใจเย็นๆใจเย็นๆ ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นานนะฮะช่วงนี้อากาศแบบ ฝนตกบ่อยมากนะฮะฝนตกบ่อยมากฮะตกเย็นปุ๊บฝนตกเลยโอ้โหผมเดินกลับบ้านเปียกซกทุกวันเลยเดี๋ยวเรามาอ่านข้อมูลกันหน่อยแล้วกันนะฮะนินอนเอโอไม่ใช่ นินอนโอเอโดมาแววเพิ่มอัตราช่วงเวลาจันทร์จักรชา ลิ้นพัดนิดนึงนะตื่นเต้น <laughs> เราจะฟังเสียงนางกันหน่อยนะนิดนึง
必殺忍法で天下統一を目指します。
นั่นแหละฮะ กายภาพฮะนินจาสาวสู้กับศัตรูด้วยวิชานินจาในกองหน้าสุดอันเดเมียนบูท มีพลังทำให้เพื่อนโจมตีติดคิริคอนค่า damage จะเพิ่มเป็น 1.5 เท่าหากปรับใช้ได้ ดีพลานุภาพจะรุนแรงมาก นินอน โอเอโด skill แรกบอกว่าทำ damage กายภาพสูงมากแก่ศัตรูตรงหน้า1ตัวนะฮะแล้วก็หากติดสถานะคิริคอนนะฮะจะทำ damage เพิ่มจาก2เท่าเป็น3เท่านั่นเอง ว้าว ว้าว กดว้าวไว้ก่อนเลย ต่อมานะฮะ เป็นวิชานินจานางแอ่นหวนคืนนะฮะทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรูตรงหน้า1ตนนะฮะแล้วพลังป้องกันไม่ได้อ่านแล้ว มันต้องโดน ยังไงก็ ขอบอกไปก่อนแล้วกันนะ ออกวะ อ่ะเริ่มได้ดีฮะ ขาวอะไร โอเคฮะใบฟรีใบแรกไม่เป็นไรฮะ62โลผ่านไปแล้วสำหรับตัวผมฮะหลังจากที่ไลฟ์ครั้งนั้นมันก็จะ หวังว่า มันคงจะไม่เป็นภาพเดิมๆให้เรานะฮะ นีนอนโอเอโด มาเถอะ ขอละ นีนอนโอเอโด <laughs> หลังจากที่เก็บเพชรมาตั้งนาน ขอละ ออกทีเถอะ ออกทีเถอะออกทีเถอะออกทีเถอะ หรือว่าเราต้องสวดมนต์นะ อาจจะใช่นะแต่อย่าไปรีบไปไรฮะ1โลแรกฮะจัดมา ขอได้โหลด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมคิดถึงผมด้วยนะ
素敵な仲間が増えますよ。
ภาพเดิมๆ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ผมมองว่าหลังจากคลิปนี้ลงแล้วทุกคนจะนอนหลับฝันดีนะฮะ ทุกคน ผมขอโทษ ผมขอโทษทุกคน10 โล72วันไปแล้วอ่ะ ต้องใช้สูตรไหนเนี่ย ต้องใช้สูตรไหนนินจาถึงจะมา ต้องใช้สูตรไหนนินจาถึงจะมา นีนอนโอเอโด โอตายแล้ว เอาวะ ลองสูตรเดิมเรากันนะฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
素敵な仲間が増えますよ。
เข็ม โอ้โหภาพเดิมๆ <laughs> ใบทอง2ใบ What the fuck? บ้าไปแล้ว คลิปสั้นๆแต่ล้านความหมาย เฮ้ย ใช่มาจริงเหรอ โอ้โหมีแต่เกลือ อ๋อตายแล้วเหลืออีก2 ทีโอ้ไม่นะ โอ้ นีนอนโอเอโด เครียดเลยฮะ ผมนี่กุมหน้าผากเลยตอนเนี้ยแบบ ผมทำอะไรลงไปวะ ไม่ไลค์ก็โดนเหรอ ไลค์ก็โดนเหรอคืออะไร ผมเป็นลาดฟรีนะเว้ย92 โลแล้วนะ จะหยุดที่เลขไหนเนี่ย โอ้ชิต โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต มาเถอะนีนอนโอเอโดนีนอนโอเอโดนีนอนโอเอโด ไม่ออก ภาพเดิมๆอ่ะ ผู้ชมเห็นปะ ผมว่าเกมแม่งบั๊กเว้ย แม่งแกล้งผมแล้วผมอ่ะ บ้า บ้า92 โล เฮ้ยนี่100อะนะ ไม่เคยเปิดได้ถึง100 โลเลยแบบ นีนอน โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ <coughs> มันเค็มเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย หลังจากจบคลิปนี้ไปนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า ผมรักทุกคนนะฮะ รักทุกคนเสมอ แม้ว่าผมจะเจ็บแค่ไหนผมก็รักทุกคน100 โลเหรอ นีนอน ไปไกลไปเป้าลูก ไกลก็ได้ ไม่จริงวะวะ อีกทีสิ
必殺忍法で天下統一を目指します。
โอ้ น้ำตากูจะไหล นีนอนโอเอโด ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้อีก นีนอนโอเอโดนีนอนโอเอโด นีนอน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  กูเลิกเล่น
素敵な仲間が増えますよ。
ผู้ชม มาดูดิ ภาพเดิมๆ What the fuck? What the fuck? What the fuck? ภาพเดิมๆ เดิมๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย หลังจากจบคลิปนี้ไป หวังว่าโรงพยาบาลจะรับผมเข้ารักษา <laughs> นี่นอนโอเอโด100 โล ไปแล้ว เศษเกลือเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม เศษเกลือ
特定の条件を達成すると報酬が
ผมไม่เหลืออะไรแล้ว ผมบอกแล้วอย่าเปิดเข้ามาเล่นเกมนี้ มันบ้าไปแล้ว ใช่ เกมนี้มันบ้าไว้ท่านผู้ชม เกมมันบ้าหรือผมบ้าวะ
操作開始だ。元気をお届け。愚か者め。歌っちゃうよ。ここが勝負どころにゃ。
มันได้วะ ต้องได้สัก500 600ได้อีก2ที
わらわの
ผมว่าผมได้อีก2ทีป่ะผมเชื่อไหม อย่าบอกนะ120โลจริงอะ120โลเลยเหรอ เกินไป เกินไปบางที120โล เอาหน่อยมุย นี่ผมจะเก็บเศษ <laughs> เก็บเศษตัวละครอีกแล้ว นี่มันอาจจะเป็นแผนของผมก็ได้นะแบบว่าเก็บเศษตัวละครไว้แล้วก็ไปใช้ในตัว challenge summer ประมาณนั้นนะ ถือว่าเจ๋งเยอะ แต่ทำไมไม่เก็บไว้เปิด challenge เลยวะ มือเจ้ากรรมโอ้โหมือไวอะ แล้วอะไร300ว่ะ เอาว่ะ300ได้อีก2ทีป่ะท่านผู้ชม300ว่ะ300ว่ะ เอาดิเอาดินี่นอน มา300มันจะไม่ออกเลยเหรอวะ นี่นอนโอเอโด โอเอ โด นี่นอนโอเอโด นี่กูต้องทำวิชานินจาแบบมึงปะเนี่ยถึงมึงจะออกนะ โอ้โหกุมขมับเลย โอ้โหปวดหัวจี๊ดเลย เหลืออีก230หมดแน่ๆหมดแน่ๆทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้104โลไปแล้วอ่ะ เยอะเกินนี่นอน โหลดที่เธอ ขอโหลด โหลดโหลดโหลด โอ้โห
素敵な仲間が増えますよ。
กูจะเป็นลม ใบอะไร ใบโอ้โหเทาอีก ไปละใครจะอยู่ก็อยู่ละไม่อยู่ละ เก็บ
What? What the fuck? What the fuck? What the fuck?